บอกยิงให้ครบสองพันตัวกูรู้เลยมันจะฝึกอย่างนี้
อย่างแรกเว้ยเมาจอมึงร้อยสี่สี่เฮิร์ตเปล่า
อุ้ย
อุ้ยอ่ะอุ้ยอ่ะ อุ้ย
โหมันพีคแบบ
เอ้า
หลุด
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
ไอ้เมา
เอ้าเชี่ยอะไรวะ
ตัวเดินนี่โอ้โหยังโหด
โอ้
แหมไม่ค่อยชอบอะไรพวกนี้
สองตัวที่เหลือน่าจะล้มอ่ะ
One enemy remaining.
ไอ้นีออนล้ม
Ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get